จักเพลงเลยกินตำ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องพี่ดอนเดฟแฟมิลี่นะคะ มาทานส้มตำกับหอยหอมกันนะคะ โดยน้องเดฟนะคะ จานส้มตำกันนะคะ เป็นเลยนี่นะ
หมอเหลือเผ็ด
มีเห็นแจ่วแดงก็ดอกคือเผ็ด
โลก็มีพอประเดกก็
น้ำพริกน้ำแจ่ว น้ำปูน้ำปลาแซ่บบอน้องเดฟ น้องเดฟพี่น้องเดฟนะคะอ่าส้มตำกับพี่ดอนนะคะ ประมาณนี้รวมหอยหอมนะคะ ชิมเลอะติดแก้มติดข้างได้โอ้ยเอาลูกกะเอาลูกพอก็พ่อพอกันนี่เผ็ดมากนะคะ ตอนนี้ก็จัดไป ก็เหลือประมาณนี้นะคะ ดูท่านั่งด้วยนะคะ แล้วก็ในมือก็มีข้าวโพดนะคะ ฝักใหญ่ๆด้วยนะคะ กินแบบไม่สนกับใครเลยนะคะ ตอนนี้ ไม่พูดไม่จานะคะ จัดอย่างเดียวนะคะ หอยก็หอยหอมหมดแล้วนะคะ เหลือแค่นี้นะคะ